แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรอำเภอวังม่วงเสนอ มานะกุลฟาร์ม หรือแปลงใหญ่ปลาดุกตำบลวังม่วง มานะกุลฟาร์มทำการเกษตรแบบผสมผสาน มีทั้งบ่อปลาดุก ฟาร์มโคนม และสวนดอกเข้าพรรษา มานะกุลฟาร์มตั้งอยู่ที่หมู่ 3 ตำบลวังม่วง อำเภอวังม่วง จังหวัดสระบุรี มีบ่อปลาดุกทั้งหมดจำนวน 15 บ่อ โดยมีนายประเทืองมานะกุลเป็นเจ้าของฟาร์ม เลี้ยงปลาดุก2สายพันธุ์คือ พันธุ์บิ๊กอุยและพันธุ์รัสเซีย นอกจากนี้ยังมีสถานที่แปรรูปผลิตภัณฑ์จากปลาดุก ทั้งปลาดุกย่าง ปลาดุกแดดเดียว และปลาดุกสามรสอีกด้วย มานะกุลฟาร์มเป็น1ใน6ฟาร์มของ AIC 1 มหาวิทยาลัย 1 จังหวัด ซึ่งจะมีบุคลากรจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเข้ามาดูแลตรวจสอบวิเคราะห์คุณภาพน้ำนมและโภชนะอยู่เสมอ และยังดูแลเรื่องระบบสืบพันธุ์การเป็นสัตว์ของโคอีกด้วย ที่นี่มีการผสมอาหาร TMR ใช้เอง
คือเราเสียเดือนละ5,000แต่ว่าเขามาตรวจไอ้พวกนี้ให้ แล้วก็คุณค่าทางอาหารวิเคราะห์อาหารฟาร์มเราเนี่ย เราจะมาดูเรื่องการผสมเทียมเรื่องการระบบสืบพันธุ์อะไรต่างๆมาดู โรงเรือนนี้อยู่วัวอยู่ได้98ตัว ซองกินกับซองนอนไม่เท่ากัน
ในพื้นที่เดียวกันนี้ก็ยังทำแปลงดอกเข้าพรรษาอีกด้วย ซึ่งดอกเข้าพรรษานี้นิยมนำมาใช้ในการตักบาตรช่วงเข้าพรรษา ซึ่งพี่วันเพ็ญมานะกุล ภรรยาของพี่ประเทือง ชื่นชอบดอกเข้าพรรษา จึงหาพันธุ์และปล่อยให้ผสมพันธุ์เองตามธรรมชาติจนเกิดเป็นพันธุ์ใหม่ที่มีดอกลักษณะสวยงาม แตกต่างกันไปเป็นพันธุ์ที่มีดอกรูปแบบใหม่ๆ จนสามารถขยายพันธุ์ทำเป็นอาชีพเสริมเกิดรายได้ให้กับเธอด้วย ใกล้ๆกันนี้หากเราเดินลึกเข้าไปทางหลังบ้านอีกนิดนึง ก็จะได้สัมผัสกับน้ำตกวังยาง สถานที่พักผ่อนเล่นน้ำของชาววังม่วงและนักท่องเที่ยว อำเภอวังม่วงไม่ได้มีดีแค่แปลงเกษตรอย่างเดียว แต่ยังมีอ่างเก็บน้ำมวกเหล็ก ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลคำพาน อำเภอวังม่วง จังหวัดสระบุรี สถานที่เช็คอินวิวสวยๆที่รายล้อมไปด้วยบรรยากาศทิวเขา ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ชลประทานกว่า 25,500 ไร่ มาอำเภอวังม่วงทั้งที สถานที่อีกที่หนึ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ สถานที่พักผ่อนและออกกำลังกายของชาววังม่วง และยังเป็นสถานที่ปั่นจักรยานของเหล่านักปั่นในหลาย ๆ ที่ชอบมาปั่นกัน ซึ่งเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์กินพื้นที่ทั้งจังหวัดลพบุรีและจังหวัดสระบุรี ดังนั้นก็จะเห็นทั้งสองจังหวัดมาพบปะพูดคุยทักทายกันเสมอ หรือถ้าใครสนใจอยากให้อาหารปลา ชมวิวเขื่อนก็สามารถทำได้เช่นกัน